ส่วนเพื่อนนักแสดงอาวุโสและญาติสนิทก็ร่วมพิธีฌาปนกิจศพไข่มุกแห่งเอเชียภาวนาชนะจิตที่เสียชีวิตด้วยวัย หกสิบเก้า ปีจากอุบัติเหตุพลัดตกบ่อน้ำภายในบ้านพักเมื่อวันที่ เก้า กันยายนปีที่แล้วถึงแม้ตำรวจจะสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุแต่จนถึงขณะนี้บุตรบุญธรรมและญาติบางส่วนยังคงแคลงใจทั้งยังมีปมเดือดครั้งใหม่กับการแย่งกันเป็นผู้จัดการมรดกโดยแบ่งเป็นสามฝ่ายคือน้องชายภาวนาบุตรบุญธรรมและเพื่อนชายคนสนิทจนต้องพึ่งศาลจังหวัดนครปฐมชี้ขาดซึ่งจะมีนัดไต่สวน ยี่สิบสาม กันยายนนี้ค่ะ
ว่าโอเค คุณอยากอยู่ที่นั่น คุณจะทำอะไรคุณทำไปเลย แต่ถ้าเกิด ถ้าผมจับได้ ผมก็เอาคุณแน่นอน ก็ผมก็ไม่คิดจะอยากจะยุ่งกับใครหรอกครับ คือจะไม่ไปยุ่งกับเขาถ้าเขาไม่มายุ่งกับผม คือสิทธิ์ของผมมันชัดเจนอยู่แล้ว สิ่งที่เขาต้องทำก็แค่เขาต้องพิสูจน์สิทธิ์ของเขาแค่นั้นเอง คือผมไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้ว
ก็ประนีประนอมไปก็จบนะอย่าอย่าโลภมาก นะอย่าโลภมากตายไปก็ไปไม่ได้